แซนดี้กับทาดาอ่ะเดี๋ยวเรามาถามกันหน่อยเรา
ครับ
ครับ
มาเรียกเสียงกรี๊ดกันหน่อยว่าใครฝั่งไหนนะฮะอ่ะ
ได้ได้ได้
งั้นขอ sound check ฝั่งของคุณน้ากับแสนรักหน่อยฮะ
ว้าว ถือว่าเบา
ดังไหมดังไหม
ถือว่า ถือว่าธรรมดามากๆ
อ่ะจริงเหรอ
นี่ถือว่าเบามาก
อ่ะ
เดี๋ยวเราดูฝั่งนี้รับรองว่าเบากว่า
อะไรยังไง
นะครับนะครับขอเสียงทาดากับแซนดี้เลยเร็ว
ก็เห็นพี่กิ๊กกิ๊กก็คนเดิมเลย
คนเดิม คนเดิมๆทั้งนั้นแหละ
เขาก็ช่วยเขาก็ช่วยกัน
เอาช่วยกันช่วยกันเพราะดูทั้งสองสองคู่ไงเออไม่มีใครดูคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งปิดไม่มีเพราะดูทั้งเรื่อง
เออ ไม่มีไม่มี ไม่มีต้องดูทั้งเรื่องนะครับ
มีแต่ตอนที่เราออกเขาไปฉี่กัน
ใช่
นะฮะ
ก็คือตอนแบบตอนพักฉี่อ่ะกับตอนโฆษณาตอนไอจูนออกอ่ะตอนหน้าธนาคารอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนครับแนะนำตัวหน่อยนะครับ
อ่า นะ
แล้วก็เล่นเป็นใครครับผมอ่ะเริ่มต้นจากเมฆครับเชิญครับ
ครับผมเมฆจิตรกิจนะครับ เล่นเป็นธาดาครับผม
อ่า
อ่า มีซาวมีซาวอ่าความซาว
พี่สาว
ค่ะ
ความซาว
พี่สาวฟุ้งฟริ้ง
อ่า
อ่าไมค์วิรพรจิรเวชสุนทรกุลค่ะ เล่นเป็นแสนดีค่ะ
อ่า
อ่า เน่เน่สาวล็อกสาวล็อก
สาวร็อกอ่ะ
ค่ะมุกวรณิตค่ะ เล่นเป็นแสนรักค่ะ
อ่าผมคิดเองคนเนี้ยเออผมคิดเองผมคิดเอง
กินกินเนี่ยชอบเองอ่ะอ่ะ
สวัสดีครับผมเต๋าเซนพงศ์ครับรับบทเป็นคุณนะครับ
อะไรวะแค่แบบทำเสียงหล่อๆเบาๆก็กินขนาดนี้เลยเหรอเออแค้นแค้นพี่มาดึงเก้าอี้ผม
เออ
นะครับ
ฉาอิจฉา
อ่ะแล้วตอนนี้ก็ครบกันทั้งสี่นะเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยเริ่มเรื่องนะฮะเบื้องหลังเบื้องลึกนะฮะเนื่องจากสี่คนเนี่ยต่างคนก็เคยต่างร่วมงานมาแล้วนะฮะอย่างพี่เต๋ากับน้องมุกเนี่ยก็เล่นรักจริงพิงเกอร์ด้วยกัน
ได้ ครับ เปิดซิงละมุกเลยตอนนั้น
โอ้ย
อ่าเปิดจริงหมายถึงว่าร่วมงานด้วยกัน
งานแรก งานแรกในวงการ
ใช่ใช่
งานแรกค่ะ
บันเทิง
ใช่เลย
อ่า ก็เรียบร้อยมาแล้วนะฮะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยครับ
ไม่
เรียบร้อยคือ
ไม่
ถ่ายจบไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยคือได้แสดงด้วยกันแล้วแล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เออ ส่วนคู่นี้เจอกันที่
ค่ะ รักนะเป็ดโง่
รักนะเป็นโง่ที่ว่าเรื่อง
เป็ดปี
เรื่องดอนเรื่องดอน
ใช
ใช่แต่
่
ไอคนที่ดังไอหญิงบี้นะดังที่สุดในเรื่องเลยจริงๆ
ในเรื่องคือหญิงบี้ดังสุดนะลองมาก็พี่เสือนะ
ใช่เรามาพี่เสือ
เออ
เออ
จัวอยู่ท้ายๆเลย
อ๋อ
จูจูอยู่ในท้ายยังดีไอ้ฟูยุคนแรกไม่ได้เลย
ใครใครใครเล่นฟูยุ
กูนี่แหละ
เอาละ
ไม่ใช่
เฮ้ยพระเอกอ่ะ
เออขอโทษเพื่อน
พระเอกเขาเป็นพระเอกนะ
พระเอกนะ
ตอนแรกพระเอกเรื่องล่าสุดกูเล่นเป็นคนเลี้ยงม้าแล้วนะ
อ่า
อ่าโอเคนะครับหลังจากที่เคยโคจรกันมาแล้วมาเจอกันอีกครั้งนึงครับพี่เต๋าครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับน้องมุกฮะ
ค่ะ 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 เรื่องเรื่องที่เราที่เราเล่นด้วยกันเนี่ย
อ่า
เหมือนกับเราไม่ค่อยเจอกัน เพราะว่าในบทเนี่ยเหมือนกับเออเป็นเด็กมหาลัยที่อยู่หอตรงข้ามกันเฉยๆ มันจะมี moment ที่จะอยู่ห่างๆกันตะโกนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยถ้าเป็นพี่นิก
ครับ
ใช่
กี้นะไม่มีนะตะโกน
ไม่มี
ยังไง
ไม่มีเข้าห้องเออ
บุกบุกห้องอ่ะเออ
นั่นไง
นั่นไง
อ่า
ใช่ก็คือตอนนั้นก็เหมือนแบบก็ก็รู้จักกันประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบเคยคุยกันแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
มาเขาเรียกว่าทำงานด้วยกันจริงจังเนี่ยคือเรื่องนี้แหละเรื่องแรก
ใช่คือเรื่องนี้แหละค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างน้องมุกโตขึ้นไหมน้องมุกเก่งขึ้นไหมครับเต๋าครับ
โตขึ้นครับ
อ่า
สวย
โตขึ้นไปถึงตัวโตเหรอฮะ
สูงขึ้นด้วยสูงขึ้นเปล่าแก้มเนี่ยแหละอ่า
เดี๋ยว เออ เออ
แก้มก็เออ
เอ้ยอะไรอ่ะพี่
สูงขึ้นโตขึ้นสวยขึ้น
ได้เลยค่ะ
เออ
แสดงเก่งขึ้น แสดงเก่งขึ้น
ครับ
ดังมากขึ้นดังมากขึ้น
อ่า
สาธุ
จากเมื่อก่อนที่ follow น้อยกว่าผมนะเดี๋ยวนี้ follow เยอะกว่าผมเยอะแล้ว
เหรอ
อ๋อ
โอ้ย
การแค้นเกิด
นี่
เห็นเห็นอยู่ไปตามอ่ะไอเพจอะไรนะ
ขึ้น
อ่าเพิ่ม follow สองพัน
ไม่ใช่
สองพันคน
อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
นั่งเตรียมตั้งเป็นแสนแล้ว follow เป็นล้าน
ไม่ใช่
เหรอเมื่อก่อนก่อนเล่นนักล่าเป็นโง่อะยอดไลค์สาม
อ่ะ
พี่การพี่การ
พันนะ
อ่าตอนเนี้ย
น้องเอง
เออน้องเองน้องเอง
น้องเอง
ตอนนี้ยอดไลค์สี่ห้าหมื่นนะ
เออของคนกดจริงไง
น้องน้องเอง
เฉพาะลงทีมมันได้เดือนเป็นล้านนะคุณ
โอ้
เออเฉพาะลงทีมในจีอ่ะ
น้องเองน้องเอง
เออ
น้องเองน้องเอง
น้องเองนะ
นะนะครับก็ถือว่าโตขึ้นแล้วก็ได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่า
ค่ะ
นะครับอาเมฆมานะครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ
อ๋อเพิ่งเจอเพิ่งเพิ่งเจอกันมาก่อนเลยใช่ไหมจากร้อนไงจากร้อนไม่ไม่ห่างเลย
เรียกว่ายังไม่ได้ห่างกันเลยสองคนนี้ใช่ใช่